รถไถคูโบต้า M5000 สวยๆพร้อมใช้ เครื่องเกียร์ปั๊มดีเช็คระบบให้พร้อมใช้ยางใหม่4เส้น เอกสารซื้อขายครับราคาอยู่ที่ 269,000 บาทครับ 269,000 บาท ท่านใดสนใจโทร 0624955957 ครับ มาทดลองขับได้ที่ร้านทรัพย์โพไพรแทรกเตอร์ ตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม ตรงสามแยกวงเวียนทางไปจังหวัดมหาสารคามติดถนนสี่เลน บริหารงานโดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพร ตอนนี้กำลังพาชมรถไถคูโบต้า M5000 สวยๆครับ เช็คสภาพพร้อมใช้เก็บสีให้ใหม่ทั้งคัน เอกสารซื้อขาย ขายเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับ ซื้อรถวันนี้แถมฟรีชุดบล็อกประแจแหวนข้างกระติกน้ำและเสื้อสวยๆจากทางร้าน ท่านใดจะซื้อจะขายรถนะครับ โทรมาได้ที่เบอร์ 0624955957 0624955957 ร้านทรัพย์โพไพรแทรกเตอร์ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถและอุปกรณ์ทุกชนิดครับ ตอนนี้กำลังพาชมการทำงานของรถไถคูโบต้า M5000 ได้สวยครับ เช็คสภาพให้พร้อมใช้ เก็บสีให้ใหม่ทั้งคัน เอกสารซื้อขาย ราคาที่ 269,000 บาท ขายเป็นเงินสดเท่านั้น ซื้อรถวันนี้แถมฟรีชุดบล็อกประแจแหวนข้างกระติกน้ำและเสื้อสวยๆจากทางร้านพร้อมหมวกนะครับ ท่านใดสนใจจะซื้อจะขายหรือว่ามีญาติพี่น้องแนะนำมาเราก็มีค่าคอมมิชชั่นให้กันนะครับ ตอนนี้กำลังพาชมการทดสอบระบบการทำงานของรถไถคูโบต้า M5000 รถประมาณปี 5152 ครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นผ่านหน้าผ่านหลัง เช็ครั่วซึมเก็บสีให้ใหม่ทั้งคัน ราคานี้รวมส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรกครับ ร้านทรัพย์โพไพรแทรกเตอร์ ตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถและอุปกรณ์ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นรถไถรถเกี่ยวรถหกล้อรถดำรถแมคโครครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงผานขวดโรตารี่ผานยกล่องผานขุดมันหางตัดหญ้าเทรลเลอร์ดำเทรลเลอร์ลากรถเกี่ยวครับ 0624955957 0622582525 พาพี่น้อง FC ทดสอบระบบการทำงานของรถไถ M5000 ครับ 0624955957